สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมเซลเจี๊ยบนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตมา อัปเดตสต็อกกันแล้วกันนะฮะตอนนี้ รีโวครับ ที่จอดเรียงรายกันอยู่ข้างหน้านี้ฮะพร้อมให้เป็นเจ้าของทุกคันนะครับผม นี่นะอัปเดตสต็อกของรีโวกันนิดนึงครับตัว4ประตูตัวแคปตัวสูงนะครับเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับพอมีนะนี่ จอดเรียงรายกันแบบนี้เลย นะฮะก็ พามาดูนะ ตอนนี้รีโวราคาเริ่มต้นก็ อยู่ที่ประมาณ 300,000 ปลายๆแต่ไม่แน่ใจว่าขายไปหรือยังนะ ก็ตีประมาณ 400,000 กว่าๆแล้วกันนะบวกลบนะครับผมถ้าเป็นตัว 2.4e เนี่ยอย่างที่จอดเรียงกันเนี่ย 4-5 คันข้างหน้าเนี่ยตัว 2.4e ปี 19 นะฮะ4ประตูเนี่ย ไมล์แสนต้นๆนะ 468,000 เดี๋ยวลองเปิดให้ดูสักคันสองคันนะฮะ เรื่องไมล์ไม่ค่อยแน่ใจนะเพราะรถมันจอดเยอะเดี๋ยวลองเปิดคันนี้ดูแล้วกันนะ ว่าเลขไมล์อยู่ประมาณเท่าไหร่แต่น่าจะอยู่ประมาณแสนต้นๆนะฮะเกียร์ธรรมดา เนี่ยนะแบบนี้เลย วิทยุบลูทูธ เกียร์6 speed นะแล้วก็มี Eco Mode มี Power Mode เบาะสวยๆเนี่ยแบบนี้ภายในสวยๆเนี่ยดูเลขไมล์ให้ อย่างคันนี้เลขไมล์120,000นี่นะมีพับกระจก ไฟฟ้าอะไรครบหมดนะ คันนี้ก็ 468,000นะเลขไมล์120,000แบบนี้เลย เดี๋ยวลองสุ่มๆดูนะ เดี๋ยวไปดูคัน ไหนดีคันนี้บ้างดีกว่า นะเนี่ย7593คันนี้ก็ราคาเดียวกัน 460,000 468นะ 468,000เหมือนกัน มีตรวจสภาพเรียบร้อยนะนี่นะ เราจ้างตรวจจากภายนอกนะครับเนี่ยจากสถาบันตรวจข้างนอก แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ อัปเดตสต็อกกันนิดนึง โหคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นอีก 89,000นะสเปคเดียวกันนะครับผม สเปคเดียวกันสวยๆแบบนี้ นะ คันนี้เลขไมล์น้อยด้วย 89,000เดี๋ยวให้ดูเลขทะเบียนนิดนึง นะ7593นะไมล์ 89,000นะใครสนใจก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็ทักมาพูดคุยกันนะครับผม มาพูดคุยกันได้เลย เดี๋ยวลองขยับไปทางนู้นสิ ตัว4ประตูเนี่ย โหมีจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะที่จอดไว้อีกที่หนึ่งก็มี นะฮะอันนี้เฉพาะที่จอดอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับผม ตัวนี้ มีหลังคาแคลรี่บอยมาด้วยนะเดี๋ยวลองดูนิดนึง คันที่6เดี๋ยวลองดูนะเลขไมล์คันนี้หน่อยดีกว่านะ คันนี้ไม้170,000นะครับผมไม้170,000นะ ราคาเท่ากัน พวงมาลัยได้เป็น multifunction นะกระจกพับไฟฟ้าเหมือนกันนะแต่ตรง คันนี้ได้ Carryboy ด้วยนะเป็น Carryboy ตัวเตี้ย นะหลังคาตัว Carryboy เนี่ยมาเสมอกับหลังคารถนี่นะแบบนี้ ราคาเท่ากันเลย468เนาะโอเค ถ้าใครสนใจนะคันนี้นะ นี่ครับแคปหน้าจอแล้วก็โทรมาพูดคุยกันได้นะ ก็คันนี้300,000กว่า คันนี้ปี17 4ประตู เลขไมล์เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ คันนี้น่าจะ300,000กว่า ดูราคาให้ ราคา368ราคา368 4ประตูเลขไมล์270,000อันนี้ไมล์เยอะหน่อย รับประกันไมล์แท้ทุกคันเนี่ย แล้วดูสภาพอย่างเงี้ย ไมล์270,000นะฮะ ถ้าไปเปิดให้ดูเนี่ยคิดว่าจะเลขไมล์เท่าไหร่นะมีตรวจมีอะไรครบหมด นะครับสำหรับ Toyota Revo ตอนนี้สต็อกบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะตัวสูงนะอ้าวตัวสูงมั่ง7023เดี๋ยวไปดูคันนี้กัน7023นะอันนี้ตัวสูงเกียร์อะไรไม่รู้ ภาษีปี69เนี่ย นะมีแคลรี่บอยนะครับคันนี้ตัวสูง Prerunner นี่คันนี้ เลขไมล์90,000นะฮะแล้วก็นี่ได้เกียร์ออโต้ด้วย มืดไปหน่อยนะฝั่งนี้ ได้เกียร์ออโต้นะวิทยุบลูทูธ นะ ดูราคาก่อน คันนี้ราคาน่าจะ500,000กว่าบาท นะ เนี่ยมีให้เลือกอย่างที่บอกมีเยอะครับตอนนี้รีโว อัปเดตสต็อกให้ดูกันนะใครที่กำลังมองหานะบอกเลย ทักมาพูดคุยกันได้นะให้ดู ภาพจริงๆเสียงจริงๆนะครับผมนะ ถ่ายแบบม้วนเดียว เนี่ยนะปี20เลยพรุ่งนี้ ดูปี20ให้ราคาประมาณเท่าไหร่ ปี20นะดูราคาเลย598ภาษีอะไรครบหมด นะตัวมิดนะตัวนี้ปี20 Prerunner สีดำช่วงนี้ฝุ่นเยอะหน่อยเพราะว่าทำถนนแล้วก็กำลังมีการปรับปรุงสถานที่ด้วยเพราะเนี่ยพื้นเนี่ยมันทรุดนะ ก็กำลังไล่ปรับปรุงกันอยู่โอเคก็ประมาณนี้ครับใครที่กำลังมองหารีโวอยู่นะผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Toyota Revo นะครับมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะนี่นะ รีโวนะครับ จะ4ประตูจะ cab เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะทักมาพูดคุยกันนะเดี๋ยวดูรถให้โอเคประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมกันเช่นเคยแล้วไว้เจอกันครับสวัสดีครับ